สวัสดีจ้าโจสัน สวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ กราบสวยๆ เอฟ ซี ที่น่ารัก ตอนนี้ยายเป้าก็อาบน้ำแล้วแต่งตัวแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้แต่งหน้าค่ะ แต่งตัวจะไปทำงานค่ะ จะมา ขอพร จาก เอฟ ซี ทั้งหลายอะค่ะ ยายเป้าอยากได้พร จาก เอฟ ซี นะคะ แต่ก่อนอื่นยายเป้าต้องให้อวยให้พรพวก เอฟ ซี ทั้งหลายก่อนนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอให้วันนี้เป็นวันดี ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทานอะไรลงไปก็ขอให้เป็น ประโยชน์ต่อร่างกาย เดินทางปลอดภัย ทุกประการเทอญ เพราะว่ายายเป้าพูดไม่เก่งอะค่ะ เดี๋ยวยายเป้าขอตัวแต่ง ตัวเก็บห้อง เพื่อที่ จะทำงานไปทำงานนะคะ ก็ เออก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ คลิปนี้ไม่มีสาระหรอกค่ะ คลิปของยายเป้าก็ติดตลกติดติงตองนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อไม่ชอบก็ กด กดผ่านไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อืม เราจะ คลิปยายเป้าก็จะไม่มีการพูดบุคคลที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ จะพูดเฉพาะ อืม หนึ่ง สอง คือวิญญาณของยายเป้าค่ะ ยายเป้าไม่ใช่คนยังไม่ได้ตายนะคะ ยังไม่ต้องกลัวนะคะ อืม อืม เนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องหวี ไม่ต้องอะไรมันหรอก มันก็สวยไปเองอะ่ะ เห็นปะ ผมตัดเองด้วย ย้อมเองด้วย หงอกแล้วเนี่ย ยังไม่มีเวลา ยังไม่มีเวลาให้กับผมเลย ผมหงอกค่ะ ไม่มีเวลาให้ผมหงอก ยังไม่มีเวลาที่จะย้อมผมเลยค่ะ วันหยุดก็ขี้เกียจ หยุด นอนค่ะ มัน ไม่ได้ชาร์จ ตีนนะคะ ไม่ใช่เลยชาร์จไฟอะค่ะ วันหยุดก็เลยขอ นอนเสียก่อน ขอตัว ขอตัวเก็บเตียงก่อนนะคะ ดูสิเนี่ย ตื่นมายังไม่ได้เก็บเลย แพนกล้องก่อน แพนกล้องก่อน อืม อันนี้ค่ะ สามีค่ะ ไม่ต้องเอ่ยไซส์ก็รู้นะคะ ว่าไซส์อะไร ใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ กางเกงนะคะ ใหญ่เบ้อเร่อค่ะ อันนี้ก็ชุดนอนของยายเป้าค่ะ ห่มกันหนาวค่ะ ตื่นมาก็ต้องอย่างเงี้ยแหละค่ะ เก็บที่นอนให้เรียบร้อยค่ะ ทุกคนแต่งตื่นขึ้นมาแต่งตัวอาบน้ำไก่ทำงานกันหรือยังจ้า เดี๋ยวจะสายนะคะ ตอนนี้ฮ่องกงก็ เอ่อ หกโมงกว่า มาพูดผิดค่ะ วันเมืองไทยตอนนี้ก็หกโมงกว่า ฮ่องกงก็เจ็ดโมงกว่าค่ะ ยายเป้าเดินทำงานค่ะ เข้าแปดโมงค่ะ แปดโมงเวลาฮ่องกงนะคะ อืม แล้วก็เก็บ ตื่นมาแล้วก็ต้องเก็บสิคะ เราไม่ได้จ้างคนงาน เราเป็นคนรับใช้ตัวเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การเก็บที่นอนค่ะ ทีนี้เราก็มาแต่งหน้า อืมยังไม่ได้หุง หุงข้าวแล้ว แต่ยังไม่ได้ตักข้าวเลย ทำไงดีอะ เดี๋ยวขอตัวไปตักข้าวก่อนได้ไหมคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ยายเป้าขอตัวไปตักข้าวก่อนนะคะ มัด ปัดฝาน ปัดฝาน ล้อวีกุ้งซีสิกเย ปัดฝาน ตักข้าว เพื่อที่จะเอาไปกินที่ทำงานจ้ะ อยากดูเหรอ อ่า ไม่ให้ดูหรอก ห้องน้ำด้วย เพราะฮ่องกงมันเล็ก ระหว่างห้องน้ำกับครัวมันติดกันเลย เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ ติงตองแล้วอย่าเป้า อู้ตักข้าวอยู่จ้า อย่าเพิ่งไปกันไหนกันหมดนะจ๊ะ หาข้าวใส่กล่องก่อน หากล่องใส่ข้าวเออ หาข้าวใส่กล่องเออตลก ยายนี่นี่ พูดอะไรแต่ละคำแต่ละคำ เชื่อถือไม่ได้เลย หาข้าวหากล่อง นี่เดี๋ยวจะให้ดู คอยเดียวนะจ๊ะฟังเสียงแว่วแว่วของยายเป้าไปกัน เสียงเจ้าเจ้า มาจากทางนี้ค่ะ แอนแอนแอน นี่ก็คืออาหารตอนเที่ยงเพื่อที่จะไปบำรุงร่างกายตอนเที่ยงอะค่ะอันนี้แกงเขียวหวานจ้ะ ทำร้อนแล้วค่ะอันนี้ข้าวเปล่าค่ะ ปิดฝาไม่มีฝาจ้ะปิดไอ้แผ่นโฟแผ่นอะไรพลาสติกอะจ้ะสองชั้นนะจ้ะ เนี่ยแหละค่ะอยู่กินเพื่อพอเพียงค่ะ อืมเดี๋ยว สวยยังคะผม อ่าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะยายเป้าขอตัว แต่งหน้าแต่งตาไปทำงานค่ะเดี๋ยวจะสายค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณอย่างใจจริง ดูนิ้วมือก็รู้เลยว่าอายุเท่าไหร่ ขอบใจนะคะขอบใจพี่ๆป้าๆนะอานะคะที่เสียเวลา เสียเวลามาดู ยายเป้า ติงตอง ยายเป้าฮ่องกงติงตองค่ะ เอ่อ อยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนคุยก็เนี่ยแหละ มีโทรศัพท์ ถ่ายคลิป นั่งคุยกับ คนทั่วโลกเลย เนาะ อ่าคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ ปลอดภัยละกันนะคะ เพราะยายเป้าพูดไม่เก่งค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันโอกาสหน้านะคะ อย่าลืมกดกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ รักเป้า รักทีละนิดทีละนิด แต่รักไปนานๆนะคะ อืมเยนี่ก็แก่แล้วยังมาพูดจ้า ไม่ได้ลวนลามนะ สวัสดีจ้า จุ๊บจ้า